ตาตัวตำข้าวกินแรงบ่
เออ
เออพี่น้องเอ้ย จักชั่วโมงจะสิแล้วนี่แล้วบ่มื้อนี้ บ่แม่เฒ่า เบิดมื้อแล้วบ่
ชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็แล้ว
ชั่วโมงหนึงก็แล้ว
อืม
เออ มาคอยตำซอยมาให้เป็ดตัวหนึ่งมา
จำไม่ได้เป็ด
ไก่บ่มีบ่ไก่
บ่มี
เออ แต่ว่าเห็นว่าเฮาอยู่เฮาไปนี่เฮาบ่ได้ไปต่างประเทศเด้อทุกคนเฮาอยู่ในประเทศลาวแหละตั้งแต่ว่ามันถึกหมู่บ้านที่ว่าเขาเจ้าเว้าภาษาลาวบ่เป็น จะมีเขาเจ้าลงมาอาบน้ำสองฝั่งจนสุดเลยอยู่ทางนี้ก็เต็มทางนี้ก็เต็มช่วงแรงๆพุ่นน่ะพี่น้อง เอออันนี้อันนี้เอาไปกินบ่น้ำนี่แม่เฒ่า เออเอาไปกินเนาะ กะคุบ่มีบ่กะคุคือคือเอาใส่อันน่ะกระตุกนี่
บ่
บ่มี มันเหี่ยบ่ละของเจ้านี่เอ้าเออ แต่ยังกินเอื้อย
กิน มะแตง
โอ้เฮ็ดตำบ่นี่ฮะ
เออ
โอ้สัวหมักแตงกินเนาะ
อืม
ป้าดโถพี่น้องเอ้ย กินยามเที่ยง ข้าวก่อน ป้าตัวตำข้าวกินแรงบ่
เออ
เออพี่น้องเอ้ย ตำข้าวเนาะ นี่ก็เป็นหมู่บ้านหนึ่งที่ว่ายังอนุรักษ์ความดั้งเดิมพี่น้องเอ้ยธรรมชาติ จักชั่วโมงจักสิแล้วนี่แล้วบ่มื้อนี้ บ่แม่เฒ่า เบิดมื้อแล้วบ่
ชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็แล้ว
ชั่วโมงหนึ่งก็แล้ว
อืม
เออ มาคอยตำซอยมาให้เป็ดตัวหนึ่งมา
จำไม่ได้เป็ด
ไก่บ่มีบ่ไก่
บ่มี
เออ อย่าว่ามีเป็ดมีไก่ อืม ของไผจะนี่เป็ดนี่ ของข้าเจ้าบ่
นี่ นี่เฮือนเฮือน
อืม เจ้ามีลูกจักคนเจ้านี่ไม่เท่า
หกคน
ลูกเจ้าหกคน
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ยลูกหลายเนาะไม่เท่าเนาะ
อืม
แม่นบ่อันนี้ก็ลูกบ่นี่ ลูกเจ้าบ่นี่กะ
นี่เชื่อกันนี่ลูกร้อยอันนี้
ลูกร้อยบ่อันนี้
อืม
เออ ตัวได้เฮือนเจ้านี่
อืม
เอ้าตัวนี้เฮือนไผตัวนี้
เพื่อนอาย
เฮือนอ้ายบ่ เออใช่เจ้าของเฮือนหลังนี้ อันนี้บ่เจ้าของเฮือนหลังนี้ฮะ
เออ
เออสบายดี โอ้ ไปใช้เบิดเลยลูกสาวไปใช้เบิดเลย
ไปเน็ตนะ
เว้าเป็นบ่ภาษาลาวเป็นบ่
นี่
เออบอกบ่เป็นซั่นพี่น้องเอ้ย
เบาบ่มีเบาบ่เป็น
เว้าบ่เป็นเนาะ
บ่เป็นภาษาลาว
บ่เป็นภาษาลาว ป้าโธ่พี่น้องเอ้ย
โห แล้วครับโห
จักอ่าจักหน่อยจักไก่ซำใดเฮาไปบ้านที่เขาเจ้าไปบ้านที่อยู่ในประเทศลาวแต่เขาเจ้าเว้าภาษาลาวบ่เป็นเออจะคิดเอาพี่น้องว่ามาไกลซำใด อิหยังว่าเด็กน้อยสองคนนั้นยิงนกบ่ <laughs> เออ มาเบิ่งเขาเจ้าตำข้าวพี่น้องแต่ว่าเห็นว่าเฮาอยู่เฮาไปนี่เฮาบ่ได้ไปต่างประเทศเด้อทุกคนเฮาอยู่ในประเทศลาวนี่แหละตั้งแต่ว่ามันถึกหมู่บ้านที่ว่าเขาเจ้าเว้าภาษาลาวบ่เป็น เนาะพี่น้องบางเทื่อก็จนได้ให้อ่าไกด์มาแปลภาษาพุ่นเด้ถ้าเฮาไปพี่น้องเอ้ยให้เบาซาลี่มาแปลภาษาให้ นึกว่าอยู่ต่างประเทศซะดอกพี่น้อง <laughs> เห็นบอกว่าลาไปบางเทื่อเฮาถามเขาเจ้าเขาเจ้าก็บ่เข้าใจเขาเจ้าก็ตอบบ่ได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่เฒ่า เขาขายอันหมูอยู่พี่โตเท่าไหร่หมู อะไร
มันได้หมู
แพงบ่เขาขาย
มันได้
บ่ได้ เออไก่นี่แพงบ่เป็ดไก่นี่
ไก่โตชิ โตแช่หนึ่งเลย
ไก่ตัวชั้นหนึ่งเออ
อืม
ให้เขามาซื้อท่านในเวียดบ่ เวียดมาฮอดบ่
เวียด เวียดมันได้ซื้อแล้วถึงนี้
ลาวซื้อ อ๋อพี่น้องเอ้ยเวียดบ่ได้ซื้อเพิ่นว่ามีแต่คนลาวเขามาซื้อ หมู่บ้านเขาเจ้าก็จะมีน้ำไหลเขาเจ้าเอาหินต้านไว้เพื่อที่ใส่น้ำเนาะหมู่บ้านตัวนี้ก็โอ้ยคักพี่น้องเอ้ยมาบ้านตัวนี้ธรรมศาสตร์คัก เห็นเพิ่นตำข้าวก็เลยมาแวะถ่ายเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบอนเขาเจ้าอ่าป่านน้ำพี่น้องเขาเจ้าตันน้ำไว้เอาไว้ใส่ยามแล้งพี่น้องพาไปเบิ่งไป ตัวนี้จะเป็นบอนที่ชาวบ้านเขาเจ้าเอาเอาหินมาป่านน้ำไว้ ป่านน้ำบอนนี้ พี่น้องเอ้ย จนจนฮอดเทิงพู้นทุกคนชาวบ้านเขาเจ้าอาบน้ำอยู่เทิงพู้น บัดยามมาฮอดยาม ยามแล้งนี่เขาเจ้าก็สิมาอาบแถวนี้แหละหากแถวนี้หั่นบิลลี่แนมเบิ่งนี่กับอยู่ทางเทิงทางทางเทิงเบิ่งพุ่นน่ะ มันมันจะเป็นแบบว่าขี้ดินจะคือจะคือมีมีทองคำอะไรพี่น้องมันเหลื่อมๆลายๆนะ แต่พูๆมันเหลื่อมแบบยิบยับยิบยับยิบยับหน่อยๆนะพี่น้อง มันจะคือเศษทองคำนี่แหละ ตัวนี้มันก็ไหลมาแต่ทั้งผู้พุ่นแหละนี่แต่ว่าไหลผ่านตัดบ้านหมู่บ้านของเขาเจ้า เขาเจ้าก็ตันไว้กินนี่แหละพี่น้องเอ้ย สุดห้วยนี่ตอนแรงๆนี่จะมีเขาเจ้าลงมาอาบน้ำสองฝั่งสุดๆเลยอยู่ทางนี้ก็เต็มทางนี้ก็เต็มช่วงแรงๆพุ่นนะพี่น้อง เดี๋ยวบิลลี่สิพาย่างขึ้นไปเบิ่งอยู่เทิงอีก นี่ก็มา ฮอดหมู่บ้านใจกลางหมู่บ้านที่ว่าบ่อนที่เพิ่นน่ะ มาตักน้ำ สิเอาไปแต่งอยู่ครัวกิน มันคือย่างมาใส่ข่อยรู้ๆเธอ <laughs> เออ ตำข่อยนี่พงเลยได้นี่ได้เนาะโอ้พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นอ่าเฮือนเก่าเขาเจ้าที่ว่าเคยมีคนอยู่พี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่มีคนอยู่แล้ว เอออันนี้อันนี้เอาไปกินบ่น้ำนี่แม่เฒ่า เออเอาไปกินเนาะ กะคุบ่มีบ่กะคุคือคือเอาใส่อันน่ะกระตุกนี่
บ่
บ่มี มันเหี่ยบ่ละของเจ้านี่เอา เออ เออ ลูกสาวบ่มีบ่คือบ่ใส่ลูกสาวมาตักแทน
บ่
บ่มี <laughs> พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นหมู่บ้าน ที่ว่า แทบจะ มีคนอยู่หน่อยเพราะว่าส่วนหลายก็จะไปทำงานในเมืองไว้พี่น้องเอ้ย เงียบสงัดเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปรีสิพาย่างเบิ่งหมู่บ้าน มานี่ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยหักเย็นในหมู่บ้านเขาเจ้านี่ เฮือนแถวนี้บ่มีคนอยู่เลยนี่ จักเขาเจ้าไปใส่เวทออกให้บ่รู้ว่าไปทำงานพี่น้องเอ้ย นี่หมู่บ้านนี่เบิ่ง หลังคาก็เฮ็ดแบบอ่าดังเดิมพี่น้องเอ้ย มีพระกระแตะพระอันนี้ ดังเดิมนี่เบิ่งเฮือนแต่ละหลัง เป็นเฮือนทรงโบราณเบิดพี่น้องเอ้ย ไม้อยู่ทางตารางนี่เขาเจ้ากองไว้ กองไว้เพื่อที่จะเอาอันน่ะเอาไปดังพื้น ชาวบ้านแถวอันนี้นี่มาช่วงอ่าค่ำๆนี่ประมาณ สี่ห้าโมงนี่สิเห็นอยู่พี่น้องแต่ถ้าหากว่าเฮามาช่วงแบบอ่า ช่วงที่มันเป็นแบบ อยากเที่ยงๆหรือว่าตอนเช้านี่จะบ่เจอพี่น้องแต่ช่วงแลงๆนี่เจอแต่ว่าเจอบ่หลายพี่น้อง สังเกตเห็นเฮือนแทบจะบ่อันนั้นเลยบ่มีคนอยู่เลย เฮือน อันนี้เฮือนนี่เลี้ยงไก่บ่อันนี้ บัดชวนนะจ้วย เออนี่มีคนอยู่อยู่เฮือนหลังนี้พี่น้องเอ้ย เลี้ยงไก่บ่ตารางนี่ เออเราเฮ็ดคอกเลี้ยงไก่ เขาเจ้าไปใช้บัดชาวบ้านในบ้านนี่คือบ่เห็น เขาออกให้บ่ เออเขาออกไปทำ ทำให้ทำสวนเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย ออกไปให้ไปสวนเห็นแต่เด็กน้อยแหละ สามสี่ คนอยู่ทางหลัง <laughs> เห็นแต่เด็กน้อยช่วงนี้พี่น้องเอ้ย เด็กน้อยในหมู่บ้าน เดี๋ยวไปลีย่างขึ้นไปเบิ่งทางเทิงกับพี่น้องเอ้ยย่างเลาะเทิงหมู่บ้านก่อน มาซ้ำนี่หันธรรมดานี่โอ้ ปีกายนี่บิลลี่มาบ้านตอนนี้ปีกายนี่แหละมาแจกขนมปีกายนี่ เอารถมาเป็นรถใหญ่มาเดี๋ยวมันมาบ่ได้เลยนี่พี่น้องเอ้ยคนทางก็ถึกน้ำ พัดขาดไปน้ำก็มี แล้วก็เลยมาบ่ได้ บอนนี่ก็เป็นบอนอ่าศูนย์กลาง ศูนย์กลางของ ชาวบ้านที่เพิ่นมาตามเขาตามหยังแรงๆนี่สิสิอยู่นี่เบิดเลย ชาวบ้านนี่ ตกแรงๆค่ำๆนี่สิมา ตามเขาอยู่นี่ อ้าต้นมะฮุงต้นนี้จนใหญ่เนาะจนเหลืองพี่น้องเอ้ยชูแห้งต้นมะฮุงต้นนี้ อันนี้ก็ได้เฮือนมีคนอยู่อยู่พี่น้องเอ้ย มันอยากคล้ายๆอยากเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านบ่มีคนอยู่แหล้วพี่น้องเอ้ย มันบ่ค่อยมีคน นี่ก็เฮือนหลังนึงนะพี่น้องเอ้ย แต่ยังกินเอ้ย
กิน มะแตง
โอ้เฮ็ดตำบ่นี่ฮะ
เออ
โอ้สัวหมักแตงกินเนาะ
อืม
ป้าดโถพี่น้องเอ้ย กินยามเที่ยง กินผู้เดียวบ่แซ่บต้องไปกินหลายๆคน <laughs> แซ่บบ่ พ่อเจ้าไปแซ่นี่ ฮะ
อำลงเฮือนไปละ
อยู่เฮือนบ่ อืม กินมื้อนี้บ่อยากแซ่บปานใดเนาะ แซ่บบ่ แซ่บบ่ <laughs> มากินนะพี่น้องไอ้ชาวบ้านเขาเจ้านี่ป้าโต เงียบแห้งอลีหมู่บ้านตัวนี้พี่น้องไอ้บิลลี่มาแต่ที่บ่เคยเงียบปานนี้จักเทื่อ อันนี้ก็ ฮอดบ่มีคนอยากอยู่ซ้ำพี่น้องเอ้ย ยังหาเลาะคนจนเมื่อยบ่มีคนเฮือนนี่ก็จักมีคนอยู่หรือบ่เฮือนหลังนี้กัน มีอยู่เนาะมันเป็นเฮือนอยากคืออยากคือ เออมีคนอยู่เด้เฮือนหลังนี้ได้เอ้า พี่น้องเอ้ยมีคนอยู่เฉยเฮือนหลังนี้ คือว่าบ่มีคนอยู่เห็นเขาเจ้าดังไฟหนึ่งเขาอยู่ในเฮือน โอ้ เฮือนนี่ก็อยากล่มแล้วเฮือนหลังนี้ เขาเจ้าไปทำงานบ่หรือไปเฮ็ดหยังอยู่ตารางเนี่ย ส่วนหลายอันอยากทำงานในเมืองพี่น้องเอ้ยไปทำงานในเมืองกับไปทำงานอยู่ในอันร้านอาหาร เดือนหนึ่งล้านปลาย หลายคนอยู่ในที่ไปทำงานอยู่ในเมืองพี่น้องเอ้ยแล้วก็มีแต่ผู้เฒ่ากับเด็กน้อยอยู่บ้านเลาะก็เงียบเงียบย่างเลาะบ้าน นี่เขาเจ้าอันผัดข้าวได้สิย่างไปเบิ่งพี่น้อง เบิ่งเขาเจ้าผัดข้าวก่อน มันคืออยากล่มอยากล่มมันเลยเฮือนหลังนี้ สบายดี เออเขาให้ได้เนี่ยเนาะ เขาขายข้าวโลเท่าได้เอ่ยอยู่พี่
เขา
โลหนึ่ง เบิ่งพี่น้อง เม็ดเขาแล้วบ่งามนึง ตากแห้งเนาะ ตากแห้งแล้วก็เอาไปตำพี่น้องเฮือนไผเฮือนหลังนี้เอ่ยมีหลังนี่
มันเอื่อย
เฮือนเจ้าบ่
บ่
เฮือนเอ่ยเจ้า
มันเอื่อย
โอ้เฮือนเอ่ยลาวพี่น้องเฮือนหลังนี้ มันอยากล่มอยากล่มอยู่เนาะ มันคืออยากหักเลยพี่น้องเลย อืมอันนี้ห้องชี้เข่าบ่นี่ แสดงว่าเจ้าเจ้าบ่ได้ตำเนี่ยเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย มากะบ่ค่อยเจอปานใดชาวบงชาวบ้านตามบ้านนี่กะ เจอก็เจอดำหน่อยแต่ส่วนหลายบ่อยากเห็นจักเขาเจ้าไปทางใดเบิดพี่น้องเอ้ย เงียบเนาะคลิปนี้เป็นคลิปที่เงียบที่สุดเลยพี่น้องเอ้ยเท่าที่ไปเคยไปถ่ายมาเนาะ ก็เอ้าพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องพอสิพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งอ่าธรรมชาติก็เลาะหมู่บ้านก็บ่มีไผอยู่พี่น้อง <laughs> เอาติดตามถ้าเบิ่งคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้พี่น้องถ้าหากว่าผิดพลาดจะได้ก็ต้องขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะสำหรับผู้ใดที่มีเสื้อผ้าที่บ่ได้ใส่เนาะอยากฝากมาให้บิลลี่อ่าแจกจ่ายชาวบ้านเนาะบิลลี่ก็ยินดีต้อนรับเด้อพี่น้องเด้อสามารถติดต่อได้ทาง ไลน์ แล้วก็ทาง WhatsApp ที่ขึ้นอยู่ต้นคลิปแล้วก็ท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อสบายดีบ๊ายบาย